จะซื้อประกันสุขภาพสักเล่ม ทำไมต้องซื้อกับตัวแทนเท่านั้น คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับ Finsure นักบินอินประกันนะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ ตอนนี้ช่องทางในการซื้อประกันสุขภาพเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ มีทั้งซื้อผ่านออนไลน์นะครับ สามารถที่จะดูแผนหากโอเคแล้วก็จ่ายเงิน แล้วก็จบเลยนะครับ ได้กรมธรรม์มาถึงบ้านเลยนะครับ หรือสามารถที่จะเดินไปที่ธนาคารนะครับ ไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสไปซื้อกับเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับ คุยแบบกันแป๊บเดียวนะครับ เซ็นแอป แล้วก็สามารถจ่ายเงินจบเลยนะครับ ได้กรมธรรม์มาถึงที่บ้าน ง่ายและสะดวกสบายมากๆ แต่ในคลิปนี้ครับผมกำลังจะบอกว่าทำไมในการซื้อประกันสุขภาพครับ เราจึงควรซื้อผ่านตัวแทนประกันชีวิตเท่านั้นนะครับ ลองนึกภาพนะครับ วันนี้ถ้าสมมติว่าคุณเจ็บป่วยนะครับ คุณมีประกันสุขภาพอยู่กับตัวนะครับ คุณอาจจะเดินไปที่โรงพยาบาลไปติดต่อเจ้าหน้าที่ แค่ยื่นบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ก็เพียงพอนะครับ คุณอาจจะสามารถเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเอกชนได้เลยนะครับ แต่ว่า คุณลองคิดดูนะครับ ถ้าสมมติว่าการเจ็บป่วยนั้นเป็นการเจ็บป่วยที่รุนแรงนะครับ หรืออาจจะต้องมีการผ่าตัด หรือเป็นการเจ็บป่วยที่เป็นโรคร้ายแรงนะครับ ซึ่งบางทีแล้วเราอาจจะจำไม่ได้ว่าเอ๊ะจริงๆแผนประกันที่เราทำไว้เนี่ยมีครอบคลุมรักษาในเรื่องพวกนี้หรือเปล่านะครับคำถามเหล่านี้คุณอาจจะไม่สามารถตอบตัวเองได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณมีตัวแทนบริการในการดูแลนะครับ ตัวแทนของคุณจะเป็นคนตอบคำถามเหล่านี้ให้คุณได้นะครับ ข้อต่อมาคือตัวแทนที่ดีนะครับ จะดูแลปกป้องผลประโยชน์ให้คุณอย่างดีที่สุดนะครับ ลูกค้าผมคนหนึ่งเข้าโรงพยาบาลไปนะครับ แล้วก็จำไม่ได้ว่าตัวเองทำแผนอะไรไว้นะครับ พอวันออกจากโรงพยาบาล ผมทำเรื่องเคลมนะครับ แล้วก็ไปเห็นว่าจริง ๆ แล้วลูกค้านั้นได้ทำแผนค่าชดเชยนอนโรงพยาบาลไว้ด้วยนะครับ ลูกค้าจากที่เคยเข้าใจว่าตัวเองจะไม่ได้รับอะไรนะครับ พอออกจากโรงพยาบาลไปถึงบ้าน ปรากฏว่าวันหนึ่งโทรมาหาผมบอกว่าโอ้จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาได้รับค่าชดเชยนอนโรงพยาบาลวันละ 2,000 บาทด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาอาจจะลืมไป แต่ว่าสิ่งที่เป็นหน้าที่ของตัวแทนที่ดี คือการดูแลปกป้องผลประโยชน์ที่ควรได้ของลูกค้า นี่คือเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่คุณควรจะมีตัวแทนบริการดูแลครับ หรืออย่างบางครั้งนะครับ ถ้ามีปัญหาในการเบิกเคลมนะครับ ไม่แน่ใจว่าไอ้กรณีแบบนี้มันเคลมได้หรือเปล่านะครับ คุณอาจจะยื่นเรื่องเบิกเคลมไป แต่ว่าบริษัทประกันอาจจะปฏิเสธมาในครั้งแรกนะครับ การมีตัวแทนบริการก็จะเป็นสื่อกลางในการที่จะเรียกร้องต่อสู้เพื่อให้คุณได้ค่าสินไหมที่ควรได้รับนะครับ มีลูกค้าผมหลาย ๆ เคสเลยนะครับที่ตอนแรกเนี่ยบริษัทปฏิเสธการเคลมมานะครับ แต่ว่าเมื่อลูกค้ามาคุยกับผมนะครับ ผมก็ได้ทำเรื่องในการยื่นพิจารณาไปให้บริษัทพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สรุปแล้วผลปรากฏก็คือว่าบริษัทก็ยินยอมที่จะ พิจารณาค่าสินไหมให้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่เราควรจะมีตัวแทนในการดูแลปกป้องผลประโยชน์ของคุณที่ควรได้รับไว้ด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าตัวแทนของคุณนะครับเป็นตัวแทนที่มีคุณวุฒินะครับหรือว่าประสบความสำเร็จในสายอาชีพนะครับคุณอาจจะได้การอัปเกรดการบริการที่ดียิ่งขึ้นนะครับเช่นคุณอาจจะได้ที่จอดรถ VIP นะครับที่โรงพยาบาลกันที่ไว้ให้นะครับหรือการบริการต่างๆจะได้รับความสะดวกสบายและรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับหรือได้ส่วนลดค่าห้องพักนะครับหรืออัปเกรดห้องพักของคุณให้สูงขึ้นนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิทธิประโยชน์ที่มาจากการที่คุณได้มีตัวแทนที่ดูแลอย่างดีนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างแค่เพียงบางส่วนนะครับว่าทำไมเวลาที่คุณจะซื้อประกันสุขภาพถึงควรจะซื้อโดยตรงกับตัวแทนมืออาชีพที่ดูแลนะครับ รู้แบบนี้แล้วหากคุณกำลังมองหาประกันสุขภาพฉบับใหม่ก็ขอแนะนำให้คุณเลือกซื้อกับตัวแทนที่คุณไว้ใจนะครับหรือตัวแทนที่มีความเป็นมืออาชีพนะครับ หากคุณสนใจสาระความรู้เกี่ยวกับแวดวงประกันชีวิตประกันสุขภาพและการวางแผนการเงินกดติดตามเพจ Finsure นะครับนักบินอินประกันนะครับในช่อง YouTube Channel Finsure Channel ที่ Line Official Account @finsure และผมจะนำสาระความรู้ดีๆแบบนี้มาแบ่งปันกันอย่างสม่ำเสมอสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ